เมื่อเช้า ได้พูดถึง พระอรหันต์ท่านหนึ่งนะในสมัยพุทธกาล ที่ก่อนจะบรรลุอรหัตผลนี่ ท่าน บวชและสึกเนี่ยถึง6ครั้ง ที่บวชเนี่ยทีแรกก็ ไม่ได้ตั้งใจจะ ปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ แต่บวชเพราะว่า เห็น ชีวิตพระนี่ สะดวกสบายกว่าชีวิตฆราวาส เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเลี้ยงโค ก็อยู่อย่างอัตคัดทำงานหนัก แต่ว่า อาหารที่เลี้ยงชีพนี่ก็ ไม่ค่อยพอเท่าไหร่ ร่างกายผ่ายผอม แต่พอได้มาเห็น ว่า พระนี่มี อาหารบิณฑบาตเหลือเฟือ ไม่ต้องทำงานหนักอะไร ด้วยผลแค่นี้แล้วนะก็ ตัดสินใจบวช บวชแล้วก็ร่างกายก็อ้วนท้วน ไม่อดอยากเหมือนเมื่อก่อน แล้วก็ไม่ต้องทำงานหนัก แต่ว่า ตอนหลังก็สึกไปนะเพราะว่า คิดถึงเมีย แล้วก็คงจะเห็นว่าชีวิตฆราวาสนี่ มันมีอิสระเสรีมากกว่า แต่พอไปเป็นฆราวาสเข้าสักพักหนึ่งก็ รู้สึกลำบาก สู้เป็นพระไม่ได้ ก็กลับมาบวชใหม่เป็นอย่างนี้เนี่ย6ครั้ง บวชบวชศึกศึก อันนี้จะว่าไปก็เป็น แบบอย่างหรืออุทาหรณ์นะ ของผู้คนจำนวนมากทีเดียว ที่ ไม่มีความพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีตัวเองเป็น ตอนเป็นคฤหัสถ์ก็อยากเป็นพระ พอเป็นพระ ก็อยากเป็นกลับไปเป็นคฤหัสถ์ กลับไปเป็นฆราวาส ที่ ไม่พอใจ ในสิ่งที่ตัวเองมีสิ่งที่ตัวเองเป็นเนี่ย ก็เพราะอะไรนะ ก็เพราะว่า มองเห็นแต่ สิ่งที่ตัวเองเนี่ยยังไม่มียังไม่ได้ คนจำนวนมากก็เป็นอย่างนี้นะแม้ว่าสิ่งที่ตัวเองมีสิ่งที่ตัวเองเป็นนี่มันจะดียังไง แต่พอมองเห็นว่า เรายังไม่มีอย่างโน้นเรายังไม่ได้อย่างนั้นเนี่ย มันก็ทำให้ไม่เกิดความพอใจ ในสิ่งที่ตัวเองมีสิ่งที่ตัวเองเป็น มันก็คล้ายๆกับคนโสดนะ อยากมีคู่ พอมีคู่เสร็จนะ ก็อยากจะกลับมาเป็นคนโสดนะ อันนี้ เป็น ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนจำนวนมาก มันก็เพราะเหตุผลเดียวกันนะ ก็คือว่า มองเห็นแต่ สิ่งที่ตัวเองยังไม่มียังไม่ได้ เช่นตอนที่เป็นพระ ก็เห็นว่าตอนเป็นฆราวาสเนี่ยเรา มีอิสระเสรี ซึ่งเราทำไม่ได้ ในขณะที่เป็นพระ หรือว่าเราได้อยู่มีโอกาสได้เชยชมภรรยา แต่เราทำอย่างนั้นไม่ได้ ในขณะที่เป็นพระ พอมองแบบนี้นะมันก็ทำให้อึดอัดนะกับความ เป็นพระ แต่พอไปเป็นฆราวาสนะ ก็ได้ทำอย่างที่ต้องการนะ มีอิสระเสรีได้ อยู่ มีภรรยาปรนนิบัติ แต่ว่า ลำบากต้องทำงานหนัก ไม่เหมือนพระเลยนะพระนี่ไม่ต้องทำงานมากแค่บิณฑบาตเลี้ยงชีพ แล้วก็มีอาหาร อุดมสมบูรณ์ พออย่างนี้เข้าก็รู้สึกอึดอัดกับความเป็นคฤหัสถ์ กับความเป็นฆราวาส บวชดีกว่านะ คนโสดก็เหมือนกันนะคนโสดเนี่ย ก็เห็นว่า ถ้าเรามีคู่เนี่ยมันดีอย่างง้นดีอย่างนี้ เป็นสิ่งที่เราไม่มีนะตอนที่เรายังโสด ก็เลยไม่พอใจกับความเป็นคนโสด ก็พยายามหาคู่ พอได้คู่ได้แต่งงานแล้วก็ ไม่มีความสุขอีกนะเพราะว่า ไปเห็นว่าชีวิตฆราวาสเนี่ยมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ ไอ้ชีวิตคู่เนี่ยมันทำไม่ได้ พอเห็นสิ่งที่ ไม่มีหรือมีไม่ได้นะใน ฐานะที่ มีคู่ ก็เกิดความอึดอัด อยากไปเป็นคนโสด พอกลับไปเป็นคนโสด ไม่ช้าไม่นานก็อยากมีคู่อีกนะ เราก็เห็นนะคนที่ แต่งงานแล้วก็หย่าหย่าแล้วก็แต่งใหม่แต่งแล้วก็หย่า อันนี้ก็ เหตุผลเดียวกันนะ เราไม่พอใจในสิ่งที่เรามีสิ่งที่เป็นเนี่ยก็เพราะเราเห็น แต่สิ่งที่ยังไม่มี เห็นแต่สิ่งที่ยังไม่ได้มา ใน ชีวิต หรือว่าในสถานการณ์ของคนอื่น ก็เลยทำให้ไม่สามารถจะ ชื่นชมหรือเห็นคุณค่าของสิ่งดีๆที่ตัวเองมีอยู่ในปัจจุบันได้ คนเราเนี่ยมักจะเห็นคุณค่าของสิ่งใดเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ ในสองสถานการณ์นะ คือหนึ่งตอนที่ยังไม่ได้มา หรือสองตอนที่เสียไปละ ไอ้ตอนที่ยังไม่ได้มาเนี่ยโอ้ยอยากจะได้เหลือเกิน คิดถึงมัน เช่น เสื้อผ้านะ ข้าวของเครื่องใช้ อยากได้เหลือเกิน แต่พอได้มาแล้วก็ดีใจไปเดี๋ยวประดาสักพักก็ หรือไม่นานก็เฉยๆ มันหมดเสน่ห์ไปซะแล้ว จะมีคุณค่าหรือได้รับความสนใจจากเราอีกทีก็ตอนที่มัน สูญหายไปแล้ว ยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับนัสรุดินนะนัสรุดินมีเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนคนนี้เนี่ยก็ ไปทำงานรับจ้างมานะ ตั้งแต่เช้าจดเย็นเลย บอกว่าค่าจ้างที่ได้มาเนี่ย มันแค่เหรียญเดียว เขาก็ไม่พอใจมากเลยนะ กลับไปบ้านก็บ่นปอดแปะว่าเนี่ยทำงานหนัก ได้มาแค่เหรียญเดียว เป็นเศษเงินแท้ๆเลย ก็พอดีนะสรุดินเนี่ยนะ แวะมาหาเพื่อนที่บ้าน ได้ฟังเพื่อนบ่นนะว่าเนี่ย ทำงานหนักนะแต่ว่าได้มาแค่เศษเงิน เพื่อนบ่นสักพักเพื่อนก็โยนเหรียญ นะ ลงพื้นไปเลย ไม่เห็นคุณค่าของมัน รู้สึกเสียดายนะ ที่ทุ่มเททำงานหนักแล้วก็ได้มาแค่นี้ เห็นมันเป็นแค่เศษเหรียญ นักสูดินก็ เห็นเหตุการณ์นะ แกก็ชวน เพื่อนคุยสัพเพเหระ พอเพื่อนเผลอเนี่ยก็เอาเศษเอาเงินเหรียญเนี่ยที่ทิ้งลงบนพื้นเนี่ย ซ่อนใส่กระเป๋า อันนี้เมียของเพื่อนเนี่ยกลับมาบ้านก็ถามเนี่ยวันนี้ได้เงินเท่าไหร่ ฝ่ายสามีก็บอกเนี่ยได้เงินแค่เหรียญเดียว เสร็จแล้วนึกขึ้นมาได้นะ มองหาเหรียญ หาไม่เจอ โอ้ตกใจเลยนะ พยายามหาแล้วหาอีกนะก็หาไม่เจอ รู้สึกเสียดายเงินนั้นขึ้นมาเลย วิทัศน์เดนก็แกล้งช่วยหาด้วยนะ ชายคนนั้นเนี่ยก็บ่นนะโอ้ย ไม่น่าเลยนะ ไม่ทันได้ใช้เลยหายซะแล้ว มันกลายเป็นของมีค่าขึ้นมาเลยนะ หาแล้วหาอีกหาไม่เจอ สักพักนัสรุดินก็ล้วงเงินเสร็จล้วงเหรียญเงินออกจากกระเป๋า แล้วก็วางไว้บนพื้น ตอนที่เพื่อนนี่เผลอ เสร็จแล้วก็ชี้มาที่เหรียญแล้วก็บอกเพื่อนว่าเจอแล้วเจอแล้ว เพื่อนพอเห็นเหรียญเงินนะโอ้ดีใจใหญ่เลยนะ โอ้ยหยิบเงินนั้นมาอย่างทนุถนอมเลย ไอ้ตอนแรกเนี่ยนะ มันตรงข้ามกับตอนแรกเลยนะโยน เหรียญยังไม่อะไรยังไม่ใยดีเลย แต่ตอนนี้เนี่ยทนุถนอมมันมากเหลือเกินเนี่ยเพราะอะไรนะ ก็เพราะว่า ตอนที่มีเนี่ยไม่ค่อยเห็นค่าของมัน แต่พอมันหายไปเนี่ย ก็กลับมาเห็นค่าเพราะฉะนั้นก็เลยดีใจที่ได้กลับคืนมา อันนี้ก็เป็นอุบายของนัสรุดินนะ ที่อยากให้เพื่อนเนี่ย แทนที่จะเสียใจที่ได้เงิน น้อยเนี่ยกลับมาเห็นคุณค่าของเงินนั้นแล้วก็ดีใจ นะ ที่ได้เงินกลับคืนมา นัสรุดินเนี่ยเขารู้นะธรรมชาติของคนเราเนี่ย ไอ้ตอนที่มันยังอยู่กับเราเนี่ย เราจะไม่ค่อยเห็นค่าเท่าไหร่หรอก แต่พอมันหายไปเลย หรือสูญมันไปเนี่ยมันจะกลับมีค่ามีความสำคัญขึ้นมา นัสรุดินก็เลยรู้ว่าเนี่ยจะทำให้เงินนี่มีค่า ในสายตาของเพื่อนเนี่ยก็ต้องทำให้เงินมันหายไปก่อน ก็เป็นคนฉลาดนะเข้าใจจิตวิทยาของคนซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้แหละ อย่างที่บอกนะ คนเราเนี่ยจะเห็นคุณค่า ของสิ่งใดเนี่ย ส่วนใหญ่ก็สองช่วงด้วยกันคือตอนที่ยังไม่ได้มา กับตอนที่เสียมันไปแล้ว จริงๆไม่ใช่แค่สิ่งของหรือเงินนะ คนก็เหมือนกันนะ คน มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย แกชอบนะผู้หญิง ซึ่งเป็นเพื่อนนักเรียน แล้วก็หลงนะใน เพื่อนหญิงคนนี้มาก วันไหนไม่เห็นหน้า อย่างน้อยก็ขอให้ได้เห็น บ้านเห็นหลังคาบ้านก็ยังดี และตอนหลังก็พยายามที่จะ สนิทสนมคุ้นเคยกับผู้หญิงคนนี้ จนกระทั่งตอนหลังก็กลายเป็นแฟนกัน ก็ดีใจมากเลยนะ โดยเพราะเมื่อ วันหนึ่งเนี่ยแฟนก็ให้ภาพถ่ายของเธอเนี่ย ให้กับชายคนนี้ ดีใจมากเลยนะ เอาภาพถ่ายใส่กรอบ นะ วางไว้ ใกล้หัวนอน ทุกคืนเนี่ยก็จะมานั่งพินิจนะภาพถ่ายเนี่ย แล้วก็ อยากจะให้ภาพเนี่ยกลับมาเป็นคน อยากให้ภาพนี้กลายเป็นคน มันจะมีความก็จะมีความสุขเพียงใดนะถ้าภาพเนี่ยกลายมาเป็นคนขึ้นมา ตอนหลังนะก็ได้แต่งงานกันนะก็มีความสุขมากนะ สมหวังในรัก แต่ว่าอยู่ไป เวลาผ่านไป3 ปี 4 ปี 5 ปี นะ ก็เริ่มนะ เกิดความ เบื่อหน่ายขึ้นมา แต่ก่อนดีใจที่ได้คุยนะ กับหญิงคนนี้ตอนที่ยังไม่ได้แต่งงานกัน แต่พอแต่งงานกันแล้วก็ เริ่มจะ หน่ายแหนง ตอนหลังก็เฉยเมยเลยนะผ่านไปแล้ว 7-8 ปี ยิ่งเวลาผ่านไปก็ยิ่ง เฉยเมยต่อกันมากขึ้น เจอหน้าก็ไม่อยากคุย เวลา แฟนเรียกกินข้าวก็ไม่อยากได้ยินเสียงเลย เวลาไปทำงานแฟนโทรศัพท์ มาถามว่าจะกลับบ้านเมื่อไหร่ จะได้เตรียมข้าวไว้ ต้อนรับ แล้วก็รำคาญมากนะรำคาญเสียงโทรศัพท์ กำลังประชุมกันนะหรือกำลังสนุกสนานกับเพื่อนเนี่ย เมียนี่กลับมา ตาม บางทีตอนหลังนี่แค่เห็นเบอร์เนี่ย ก็เบื่อหน่ายแล้ว ตอนหลังเนี่ย นึกอยากจะให้แฟนนี่กลับกลายเป็นภาพนะ ตอนที่คบกันใหม่ๆนี่อยากจะให้ภาพของแฟนนี่กลายเป็นตัวจริง แต่ตอนหลังเนี่ยอยากจะให้แฟนนี่กลับกลายเป็นภาพ จะได้ไม่มาวุ่นวายกับชีวิตของฉัน นะ แล้วก็ต่อมานะ แฟนสาวก็ป่วยแล้วก็เสียชีวิต โอ้ถึงตอนนี้นี่ ชายคนนี้นี่ แกเศร้าโศกเสียใจมากเลย เศร้าโศกเสียใจมาก คร่ำครวญ แต่ก่อนเนี่ย ได้ยินเสียงโทรศัพท์มาเรียก เกิดรำคาญขึ้นมารู้สึกรำคาญทุกครั้งที่ได้ยินเสียงโทรศัพท์จากแฟน แต่ตอนนี้ไม่มีเสียงโทรศัพท์มาเรียกแล้ว โหยหาเสียงโทรศัพท์ แต่ก่อนนี่ ภรรยานี่ เรียกมากินข้าวนี่ไม่อยากจะได้ยิน เสียงเลย เวลาก็จะเอ่ยปากพูดคุยก็ไม่อยากจะพูดคุยหันหลังให้ แต่ตอนนี้อยากได้ฟังเสียงของภรรยามาก ภรรยานี่ แกทำ เรียกว่าอะไร อัดเสียงเวลาตอบรับโทรศัพท์ ผู้ชายคนนี้ก็ โทรไปหาเบอร์ของภรรยาเนี่ย เพื่อได้ฟังเสียงของเธอ แต่ก่อนเสียงเธอนี่ไม่อยากฟังเลยนะ แต่ตอนนี้อยากฟังทุกวันเลย นี่มันก็เป็นเรื่องเดียวนะกับอีกหลายคนนะ ไอตอนที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันเนี่ยหรือตอนที่เป็นแค่แฟนกันเนี่ยโอ้ย ตอนที่ยังไม่ได้มา อยู่เคียงคู่กันเนี่ย คิดถึงมากโหยหามาก แค่ได้ฟังเสียงก็มีความสุขแล้ว แต่พอได้มาอยู่ด้วยกัน อยู่ไปนานๆก็เบื่อ ไม่เห็นค่า จะไม่เห็นค่าจริงก็ตอนที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งมันก็สายไปแล้ว ที่จริงเนี่ยถ้าเกิดว่าเห็นคุณค่าของถ้ากลับมาเห็นคุณค่าของกันและกันนะ แล้วก็ฟังกันให้มากขึ้นเนี่ย มันจะช่วยได้เลยนะ เพียงแค่ได้ฟังกัน ใส่ใจกันเนี่ยมันก็จะ ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันราบรื่นและชีวิตก็มีความสุข มีผู้ชายคนหนึ่งก็คล้ายๆกันกับเรื่องที่เล่านะ ก็มีปากเสียงระหองระแหงกับภรรยาอยู่ประจำ คุยกัน ความเห็นแทบจะไม่ตรงกันเลย ใน หลายๆเรื่องหรือแทบทุกเรื่อง จนกระทั่งภรรยานี่ ป่วยเป็นมะเร็ง ตอนนี้ได้คิดเลยนะพอนึกถึงว่าภรรยาจะตายจากไปนี่ เสียใจมาก กลุ้มใจ เสร็จแล้วก็ได้คิดว่าเอ๊ะ ในเมื่อเขาจะอยู่กับเราได้ไม่นานเนี่ย ทำไมเราไม่ให้เวลากับเขา ใส่ใจเขา และแต่นั้นมาก็เลยพยายามที่จะ ฟังเขา แต่ก่อนก็พูดอะไรไปเถียงไว้ก่อนไม่ได้สนใจจะฟังเลย แต่ตอนนี้พอรู้ว่าภรรยานี่จะอยู่ได้ไม่นานเนี่ย ก็หันมาให้ความสำคัญนะ กับความรู้สึกนึกคิดและอารมณ์ของเธอมากขึ้นตั้งใจฟัง พอฟังกันมากขึ้นนะก็ เกิดความเข้าใจกัน แล้วก็กลับมารักกันเหมือนเดิม มีวันหนึ่งคุยกัน อย่างถูกคอนะ ภรรยาก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ยถ้าฉันไม่เป็นมะเร็งเนี่ย เราจะมีความสุขแบบนี้ไหมนอ ทำให้เขาได้คิดเลยนะโอ้ทำไม เราต้องรอให้ภรรยาเป็นมะเร็งซะก่อนนะเราถึงจะ ตั้งใจฟังเขาอย่างใส่ใจ แต่ก็ยังดีนะที่ยังกลับตัวทันไม่เหมือนกับ ผู้ชายคนเมื่อสักครู่เนี่ยที่ ไม่ได้ใส่ใจ เนี่ยที่ภรรยายังมีชีวิตอยู่นะจนกระทั่งพอเขาตายไปแล้วถึงค่อยมาเห็นคุณค่า อันนี้มันเป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับผู้คนจำนวนมาก การที่คนเราเนี่ย มีสิ่งดีๆ แต่ว่าเราไม่เห็นคุณค่า เพราะว่าเราไป มองออกไปนอกตัวไปเห็นแต่ สิ่งที่ตัวเองไม่มี อยากจะได้มา มันก็เลย ทำให้ คล้ายๆกับเรื่องของ หมาคาบเนื้อนะในนิทานอีสปเนี่ย ตอนเด็กๆเราคงจำได้นี่หมาตัวหนึ่งมันคาบเนื้อมาเนื้อชิ้นใหญ่เลย มันดีใจมาก แล้วมันก็วิ่งไป ยังที่ที่มันจะได้กินเนื้ออย่างมีความสุข มีช่วงหนึ่งก็ต้องเดินข้ามสะพาน มันก็ ชะโงกหน้าไปมองที่ ลำธารหรือลำคลองเนี่ย มันก็เห็นเงาตัวเอง แล้วเงานั้นมันก็ใหญ่ แล้วมันก็พบว่า ในเงานั้นเนี่ยนะ เนื้อเนี่ยที่มันคาบเนี่ยมันใหญ่กว่า เนื้อในเงาเนี่ยนะ มันใหญ่กว่าเนื้อที่ตัวเองคาบ มันอยากได้เนื้อก้อนนั้นมากเลยเพราะมันเป็นก้อนที่ใหญ่กว่า มันก็เลยอ้าปากเพื่อที่จะไปงับเนื้อ ในเงานั้นเนี่ย พอมันอ้าปากปรากฏว่า เนื้อในปากมันก็หลุดตกลงมาตกลงแม่น้ำ และเนื้อในเงานั้นเนี่ยก็หายไป เป็นว่าหมดเลยนะอดทั้งสองอย่าง นะ งั้นคนเราเนี่ยถ้าว่าเรากลับมาเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่นะ เราจะมีความสุขได้ง่าย อาจจะไม่ใช่สิ่งของอาจจะไม่ใช่ผู้คนนะแต่จะเป็นสุขภาพ ของเรา อาจจะ ได้แก่ลมหายใจของเราที่ยังหายใจได้ปกติ รวมถึงการที่เรายังเดินเหินไปไหนมาไหนได้การที่เรายังมองเห็น การที่เรายังได้ยิน หลายคนเนี่ยมีสิ่งนี้อยู่ในตัวนะแต่กลับไม่เห็นค่าและไม่รู้สึกว่าตัวเองโชคดี กลับไปมองว่าเนี่ยฉันยังไม่มีโน่นยังไม่มีนี่ไม่มีบ้านไม่มีรถไม่มีเงิน รู้สึกว่า ทุกข์ระทมเหลือเกิน ทำไมฉัน จึงลำบากแบบนี้ ทั้งที่ตัวเองก็มีสิ่งดีๆในตัวนะสุขภาพ ความปกติสุข อิสรภาพที่เดินไปไหนมาไหนได้ แต่กลับไม่เห็นค่านะเพราะว่า มัวแต่ไปสนใจสิ่งที่ตัวเองยังไม่มีซึ่งเป็นอนาคต ถ้าเรากลับหันกลับมาเห็นคุณค่าสิ่งที่เรามีอยู่นะ แล้วก็ไม่ไปพะวงหรือให้ความสนใจกับสิ่งที่ยังไม่มีเนี่ย เราจะมีความสุขได้ง่าย และนี่แหละคือความหมายหนึ่งของการทำปัจจุบันให้ดีที่สุด การทำปัจจุบันให้ดีที่สุดในความหมายนึงคือการที่เราเห็นคุณค่าของสิ่งดีๆที่เรามีอยู่ในขณะนี้ ถ้าเรายังไม่สามารถจะเห็นสิ่งดีๆที่เรามีอยู่ในขณะนี้ได้เนี่ย มันพูดไม่ได้หรอกนะว่าเราเนี่ย ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดแล้ว มันก็เป็นแค่ลมปากนะ เพราะแม้กระทั่งสิ่งดีๆเนี่ยเรายังมองข้ามไม่เห็นคุณค่า แล้วเราจะเรียกว่าเราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดได้อย่างไร จากการที่เราจะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดในความหมายเนี่ยคือการที่เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามี ไม่ไป พะวงอยู่กับสิ่งที่ยังไม่มีหรือไม่ไปมัวกุ้มอกกุ้มใจกับสิ่งที่เสียไปเนี่ย มันต้องรู้จักอยู่กับปัจจุบันให้เป็นนะ อยู่ เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็คือ เวลาใจมันเผลอคิดไปถึง อนาคต ซึ่งล้วนแต่เต็มไปด้วยสิ่งที่ยังไม่มี ก็ อย่าปล่อยให้ใจมันลอยไหลไปอนาคตจนเกิดความรู้สึกอึดอัดกับสภาพที่เป็นอยู่ เวลาใจมันไหลไปลอยไปจมอยู่กับ ความสูญเสียที่เกิดขึ้นแล้วในอดีต ก็ไม่ปล่อยให้มันไปจมอยู่กับความสูญเสีย รู้ทันมัน มีสติเห็นนะ รู้ทัน เมื่อใจไหลไปอดีตลอยไปอนาคต แล้วก็พาใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน อันนี้เรียกว่าเป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยซึ่งถ้าทำนี้ได้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย รู้วิธีที่จะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดได้ ก็คือหันมาเห็นคุณค่าสิ่งที่เรามี